1998.
We are Arsenal.
Wembley bound.
We love Arsenal.
Oh yes.
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้นี่ก็เดือนเมษาเดือนสงกรานต์ครับ แต่มีผู้ที่น่าอิจฉามากในช่วงนี้ครับ คนที่จะได้ไป Go Gunners กับเรานะครับผมวันนี้ครับเขามาสัมภาษณ์กันถึงบริษัทเลยนะครับ เราก็ไม่พลาดที่จะเก็บคลิปมาฝากนะครับผมไม่ต้องรอนานครับ ตอนนี้ครับเขาอยู่ในห้องแล้วพร้อมกับทีมงานนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของเขากันเลยครับว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ผมณัฐกิจกุลศิริสัตยานะครับ ก็เป็น ID Manager นะครับ ก็ DLIOILB เป็นผู้โชคดีจากกิจกรรม GO GUNNERS ครับ ความรู้สึกแรกที่ทีมงานโทรไปบอกก็รู้สึกเหมือนโดนเพื่อนอำเพราะว่าส่วนใหญ่เพื่อนจะชอบโทรมาแซวหรือว่าโทรมาแกล้งอย่างเงี้ยประมาณนี้บ่อยๆ พอรู้ว่าชื่อปรากฏบนเว็บไซต์แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าหนึ่งก็คืออย่างที่บอกคือเราได้บินไปต่างประเทศครั้งแรกแล้วไปถึงลอนดอนไปดูลีกพรีเมียร์ที่มันเป็นถือว่าเป็นลีกที่ใหญ่ที่หนึ่ง โดยส่วนตัวเป็นแฟนทีมแมนยูฮะ ถ้าไปเจอนักเตะอาร์เซนอลตัวเป็นๆในสนามซ้อมก็คงจะพื้นฐานขอลายเซ็นเก็บไว้ เพราะคงจะไม่ได้มาอีกแล้ว นักเตะอาร์เซนอลที่ชื่นชอบที่สุดคงจะเป็นแวนเพอร์ซี่ครับ ถ้ามีโอกาสเจอแวนเพอร์ซี่ตัวเป็นๆก็คงจะพูดกับเขาว่า you the best ครับ ก็เชิญขอชวนเพื่อนๆนะครับให้เข้ามาเล่นกิจกรรมใน FIFA Online 2 นะเพราะว่าอย่างน้อยๆก็นอกจากจะได้ความสนุกแล้วก็ยังมีโอกาสเป็นผู้โชคดีเหมือนผมนะครับ ก็ขอให้มาลองมาเล่นกันเยอะๆครับ
เรียบร้อยครับ ความรู้สึกนะครับของผู้โชคดีที่น่าอิจฉาของเรานะครับ ที่จะเดินทางไปโชว์อาร์เซนอลในช่วงสงกรานต์นะครับผมฟีฟ่าออนไลน์2ครับ อย่าลืมครับ ช่วงต้นพฤษภาครับ ยังมี patch ใหม่ครับ ซึ่งเรียกว่า Private Club นะครับ รับรองว่าสนุกเร้าใจแน่นอนนะครับผมแล้วคอยติดตามมาให้ดีครับกับคลิปหน้าของฟีฟ่าออนไลน์2จะมีเด็ดๆมาให้ดูกันอีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Dennis Bergkamp. We got Dennis Bergkamp.
คอบอลตัวจริงต้องไม่พลาดฟีฟ่าออนไลน์ 2
We got Dennis Bergkamp. We got Dennis Bergkamp. We got Dennis Bergkamp.
Dennis Bergkamp.
Hughes. Adams.